สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะน้ำค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้เรามาดูรีวิวต่อค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะเป็นเสื้อยืดค่ะเสื้อยืดผู้หญิงนะคะเน้นแขนสั้นนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ Lot เอส พี น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลราคา สามพันสี่ร้อย บาทนะคะจำนวนตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือแปดสิบ
สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนเฉลี่ยประมาณ สิบสี่ บาทนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นสินค้าหมวดราคาประหยัดของทางบัคเรานะคะ ลูกค้าค่ะ คือสุดคุ้มมาก
อ่ะ
ต้นทุน สิบสี่ บาทค่ะลูกค้าค่ะสามารถดูได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นงาน ยู เอสเอนะคะ
Ralph Lauren ค่ะ
โอ้โห ตัวแรกน้ำก็ไปเลยเลย
ใช่ค่ะไปค่ะยืนหนึ่งเลยค่ะลูกค้าจ๋า Ralph Lauren เรามาเลยค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่ะ ไม่ยอมแพ้ค่ะ ลูกค้าค่ะ เป็นโอนาวีนะคะ
เอาบาทนี่ลูกค้าจ๋าเรื่องสีสันมีคะนะคะลูกค้าจ๋าสีขาวสีดำสีเทามีมาหมดนะคะสีสันฉูดฉาดก็มีมาเหมือนกันในนี้นะคะลูกค้าจ๋าแต่สุดคุ้มอ่ะต้นทุนสิบสี่บาทที่มิ้นจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คุ้มมาก
สิบสี่บาทลูกค้าจ๋า
อุ๊ย
อะไรคะ
น้ำค่ะ พี่ได้เสื้อเล่นสงกรานต์ค่ะ
เอาได้เอลลอย
เอวลอยมาเลย
อ่ะ
อ่ะ สวยๆเยอะๆค่ะ ลูกค้าค่ะ แฟชั่นจัดเต็มมากนะคะ แต่เน้นเป็นผ้ายืดนะคะ ลูกค้าค่ะ คือเหมือนแบบว่าใส่สบายมากนะคะ โอ้ย โนโนโน
อ่ะ
อ่ะ
อุ้ยพี่มิน
ลูกค้าท่านใดที่ขายอยู่แล้วอุ้ยสวย
อ่ะคือแฟชั่นแท้อ่ะคือแฟชั่นแท้ลูกค้าจ๋าตอนนี้
สวยค่ะ
แนะนำเลยค่ะใครที่สนใจนะสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆแบบนี้ค่ะอุ้ยเปิดไลน์
ค่ะ
พี่มินจ๋า
โอ้ยสวยเลย
เปิดไลน์ก็มา
ค่ะ
สวยเลยแนะนำค่ะแนะนำค่ะเรื่องสีสันมาคะเลยค่ะเป็นสายโดงสายเดี่ยวอาจมีปนนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ยังคงเน้นเป็นที่แขนสั้นนะคะลูกค้าจ๋า
เมื่อกี้น้ำเจอเปิดไหล่ค่ะ
อ่ะ
ของพี่เซ็กซี่กว่า ด้านหลังค่ะ
อะไรคะ
ลูกค้าคะโชว์หลังไปเลยนะคะ
เอาคือเซ็กซี่แท้
ลูกค้าคะแฟชั่นแบบว่าจัดหนักจัดเต็มมากนะคะ ในราคาต้นทุนเพียงแค่ สิบสี่ บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าใครที่สนใจ ซี เอฟ ได้เลยสิบสี่บาทเท่านั้นนะเน้นเป็นเสื้อผ้ายืดนะคะลูกค้าจ๋าเป็นผ้ายืดค่ะโอนาวีค่ะสีดำๆแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าใส่สวยๆนะพรางหุ่นกันไปนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ โอ้ ค่ะ อ่ะ แขนสั้นมีมาแขนยาวมีมาแสงกุดสายเดี่ยวมีมามีคะมาเลย
แนะนำเลย
ลูกค้าคะมีคะมาเลยนะคะ มีทรงคอก็คะมาเลย ปาดลงปาดลายคอปกมีมาหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะที่สำคัญชอบมากต้นทุนสิบสี่บาท
ค่ะ
ต้นทุนสิบสี่บาทค่ะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นผ้ายืดนะคะขายตลาดทั่วไปได้เลยหรือว่าลูกค้าจ๋าเน้นขายแบบเอาเร็วเอาไวค่ะลูกค้าจ๋าสามสิบห้าบาทสามตัวร้อยค่ะลูกค้าจ๋าก็ขายได้นะคะกับต้นทุนสิบสี่บาทเท่านั้นนะคะ
ได้ค่ะ อ่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็หมวดนี้นะคะ มีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะที่ขายแบบว่าแนวผ้ายืดอยู่แล้วเนาะ ซื้อสิบกระสอบนะคะ แถมฟรีหนึ่งกระสอบไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆค่ะอุ้ยสวยลาย
American Eagle ค่ะ
ลายตารางลายตารางมีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋างานปงงานปักมีมาหมดนะคะแต่ยังเน้นเป็นเนื้อผ้ายืดนะคะลูกค้าจ๋านี่ค่ะงานปัก
ค่ะ ใช่
สวยๆลูกค้าจ๋า
ค่ะสวยๆยั่วๆเลยนะคะอ่ะ เอ่อตัวนี้นะคะเป็นกระสอบรีวิวนะคะ อาจจะยังเห็นทรงไม่ชัดเจนเนาะแนะนำให้ลูกค้าไปซักไปรีดเขานะคะ จะได้เห็นทรงที่ชัดเจนขึ้น ลูกค้าสามารถคัดแยกทำราคาได้ ตัวแบนๆหรือแบบว่าออกแนวแบบคิคุคิคุหน่อยนะคะสามารถคัดแยกทำราคาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสามสิบห้า บาทสุดคุ้มจริงๆค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากลูกค้าจ๋าใส่สบายๆเนื้อผ้ายืดค่ะใครๆก็ต้องขายใครๆก็ต้องมีนะคะช่วงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอากาศร้อนๆนะพี่มิพี่มิ้นค่ะ
ค่ะ
ใส่เป็นผ้ายืดใส่สบายค่ะใส่นอนได้ใส่เล่นได้ใส่เที่ยวได้ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะเชื่อว่าทุกบ้านต้องมีนะคะ
อ่าใช่ค่ะใส่สบายๆขายง่ายนะคะแต่อันนี้เป็นงานปัก
ใช่ค่ะ
สวยอ่ะ
โอ้สวยเลยนะคะ
สวยเลยลูกค้าจ๋างานปักนะคะอันมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างอย่างที่แจ้งนะคะลูกค้าจ๋าห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าหมวดนี้ สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น สี่สิบห้า
ค่ะ
กิโลนะคะลูกค้าจ๋าสี่สิบห้า กิโลเลยนะคะอุ้ยสวยสุดคุ้ม
ใช่ค่ะเน้นกันที่น้ำหนักไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะดูค่ะลูกค้าจ๋าสวยเลยนะคะอันนี้เน้นแบบว่าเป็นคอกว้างนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
ป๊าดเรื่องแฟชั่นเขาคะมาเลย
คุ้มเลยนะคะ
คะมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าเปิดลงเปิดไหลคอกงคอกว้างนะคะมีมาหมดนะคะลูกค้าจ๋าในนี้นะคะ
ใช่ค่ะ โอ้
เป็นโปโลก็มีมาคะคะมานะคะ
ยสวย ค่ะ มีคะมาเลยนะคะ เนื้อผ้าของเขาเน้นเป็นผ้ายืดนะคะ ลูกค้าค่ะอะอย่างตัวนี้นะ เป็นสกรีนลายนะคะ เป็นผ้าแบบผ้ายืดแบบใส่สบายมากน้ำที่สามารถเอาไปขายได้เนาะตัว
อ่ะ ได้เลย
ลูกค้าสามารถคัดแยกขายได้ตัวละร้อยก็ได้นะคะร้อยห้าสิบก็ได้นะคะ
ได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้านะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าและที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องไซส์ค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ไซส์นี่เริ่มตั้งแต่ M เลยนะ M L X L นะคะลูกค้าจ๋าค้าค้ามาเลยนะคะลูกค้าจ๋าเหมาะกับแบบว่าบ้านเรา
ใช่ค่ะ ใช่
บางทีผู้หญิงใส่เสื้อยืดไม่ชอบไม่ไม่ชอบใส่แบบรัดนะ
ใช่ค่ะ
คือต้องใส่แบบว่ารวมๆหน่อยต้องหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนสิบสี่บาทเท่านั้นนะคะสิบสี่บาทเท่านั้นนะคะ
Uniqlo ค่ะใช่ค่ะ
สวยอ่ะ
เรื่องไซส์ของเราก็เป็นไซส์คนไทยทั่วไปเนาะใส่ไปกินหมูกระทะก็ได้นะคะ
อะได้
ใส่แบบว่าเท่ๆใช่ค่ะเย็นมาแล้วก็เริ่มหิวแล้วนะคะ
เหมือนหิวเหมือนพี่มิ้นหิวนะ เย็นแล้ว อ่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยนี่สวย
สวยเลย
อันนี้เป็น Halloween Time นะคะลูกค้าจ๋าบ้าน้
โอ ยสำเนียงเป๊ะเวอร์
ปีสองพันสิบเจ็ด นะ
ค่ะ
อ่าอ่ะสวยๆค่ะลูกค้าจ๋าเป็นผู้หญิงหวานๆสีชมพูหวานแหววแบบนี้ก็มีค่ะลูกค้าจ๋าสวยเลยถ้าใครแบบว่าดูไม่ออกว่าเป็นประมาณไซส์ไหนก็จะเป็นไซส์พี่มิ้นกับไซส์น้ำนะคะลูกค้าจ๋าซะส่วนใหญ่เนาะแต่ว่าอาจจะมีเป็นไซส์
ใช่ค่ะ
M มา
ไอช็อตค่ะ
อ่าไปบ้างไซส์ S มาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าติดติดมา
โอ้น้ำค่ะพี่พี่ได้ใส่เสื้อกลับบ้านแล้วค่ะน้ำค่ะนี่สิบสี่บาทเท่านั้นนะคะ
ไหนคะ อ่ะสวย
เป็นแบรนด์ด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นป้ายห้อยด้วยนะคะอ่ะโชว์ป้ายหน่อย
อ่ะตัวนี้เซ็กซี่มาก
เป็นป้ายห้อยมาแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถคัดแยกทำราคาได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะคัดแยกทำราคาได้เลยนะคะใครที่สนใจสามารถ F ได้เลยนะ สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋า ส มพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ต้นทุน สิบสี่ บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ สวยๆเลย สวยมาก อุ้ยลายปัก อันนี้ปักค่ะลูกค้าจ๋า อันนี้ปักสวยอุ้ยสวยอะสีชมพู
อันนี้สวยสวยเลย สวยค่ะลูกค้าค่ะสวยๆเยอะๆเลยนะคะ
ค่ะจ๋านี่งานปักนะคะ
ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ช่องทางในการติดต่อของบัคของเรา มีหลากหลายช่องทางมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจตอนนี้เนาะ
อ่ะใช่ค่ะ
สามารถ add ได้ทุกเบอร์นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะอ่า โทรมา add ไลน์นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นช่องทาง
ค่ะ
ไอ จี นะเราก็มีหรือว่าลูกค้าจ๋าแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าตอนนี้เว็บไซต์เราปรับปรุงหน้าตาใหม่นะใครที่ยังไม่เคยเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราสามารถเข้าไปดูได้นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ดับเบิลยู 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 นะคะ BUC นะคะ BUC Thailand นะคะลูกค้าจ๋าสามารถเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราก่อนได้นะคะสามารถ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
สั่งสินค้าผ่านทางเว็บไซต์ได้นะหรือว่า
ได้ค่ะ
ไปดูในแคตตาล็อกเราก็ได้ว่าสินค้าเรามีอะไรบ้างนะคะลูกค้าจ๋าเรามีแคตตาล็อกให้นะคะแล้วก็ถ้าดีลกับพนักงานขายโดยตรงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
แคปแคตตาล็อกมาส่งให้พนักงานขายดูก็ได้นะคะลูกค้าจ๋า
ว่าอยากได้เป็นหมวดไหนไหนนะคะของเรามีแคตตาล็อกให้ลูกค้าดูในเว็บไซต์นะคะสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะใช่ค่ะ
เผื่อบางท่านไม่รู้ว่าบัคของเรามีอะไรบ้างนะคะ
อ่ะ
มากกว่า สองร้อย รายการเลยทีเดียวนะคะ
เยอะเป็นพันค่ะลูกค้าจ๋าเป็นพันนะคะสามารถเข้าไปดูได้นะคะลูกค้าจ๋าฝากไว้ด้วยกับเว็บไซต์นะคะปรับหน้าใหม่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าเข้าไปดูด้วยได้นะคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ อ่าหรือว่าลูกค้าที่แบบว่าอยากดูไลฟ์สดของเราเป็นประจำนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ
อ่ะ
กดเห็นโพสต์ก่อนของเราไว้นะคะ เราจะมีรีวิวช่วงไหนนะคะ ลูกค้าเขาก็จะแจ้งเตือนเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอ่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเราจะ รีวิวให้ดูกันประมาณคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นหมวดผ้ายืดนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยตัวนี้สวยแท้เอาพี่มิ้นตัวนี้เป็นมิกกี้
อุ้ยมิกกี้น่าร
มิกกี้ดิสันีย์ค่ะลูกค้าจ๋า
ก โอ้ย
อ่ะ ลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นอ่าเสื้อแฟชั่นผ้ายืดหญิงเน้นแขนสั้นนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ รัฐ เอส พี ค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลนะคะราคา สามพันสี่ร้อย บาทจำนวนตัวอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตัวนะคะต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ สิบสี่ บาทค่ะ
ค่ะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทร หรือว่าจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้นะคะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ